พื่อนมันเข้าบีเพื่อนมันเข้าบี
โอเคโอเค
ล้มล้มล้ม
รอรอไปพี่รอไป
เออยิงดิ
เฮ้ยพี่ใจเย็น
ตรงขวาเลย
ไปเลยเหรอ
มันอยู่ขวาปืนมันอยู่ขวาตรงข้างหน้าแลนเลย
โก้โก้กูหลอยปืนให้โก้
เออ พี่ลงไปเหรอ
ผมตายละ
เจ็บนะ
ข้างหน้าข้างหน้ากูโดนนะโก้
กูล้มนะกูล้ม
พี่บอยพูดก่อนได้นะพี่บอย
ไม่ได้ไม่ได้กูกันอยู่
สวยสวยสวย เขาเก็บเอวอยู่เก็บเอวอยู่พี่
ได้ปืนป่ะได้ปืนป่ะ
ปืนล้มปืนล้ม
ให้ไอ้ไม้ออกเลย
ปืนบุกสองปืนบุกสองแล้วปืนสาม
เพี่บัง
เสือ
เก็บนะฮอปฮอปเล่นตัวเก็บนะฮอปฮอปเล่นตัวเก็บเหรอ
ปืนลุกนะปืนลุก
เอ๊ะได้ได้
Ayo Bowser.
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมาวันเดอร์ฟักแน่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  baby girl ร้องกระตากระตากแน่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 บ้านผมมาอยู่ฝั่งทน แน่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 เพื่อนผมมานอนกลน
อย่าเซ็กตื่นมากินข้าวเร็ว
พวกผมรวยแล้วไม่วันจน แน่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  อยู่เป็น my head ไล่ลาวไล่ลาว baby ดมกาว baby ใส่ช้างดาวอยู่เป็น my head ไล่ลาวไล่ลาว baby ดมกาว baby ใส่ช้างดาว น้องผมไม่เรียนหนังสือ มันไม่โจชิงฉือ มันไม่อ่านภาคเพียร มาดูเป็ดจนเซียน ดูไปมีวินัย ตัวหนังสือพอกันไกล ผู้มองการไกล น้องกูตกกันได อ่ะ อ่ะหัวฟาดประตูอ่ะนั่นเสียงหัวฟาดประตูอ่ะ อ่ะพวกกูเต้นเพลงน้ำปะทู Who the fuck is you I don't fuck with you I don't give a fuck about you
เฮ้ยไม่หรอแต่เมียมึงรู้จักบายสอจอกันเนอร์เน็ตเวิร์กคนเดิ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมาวัน
ม
the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตากระตากแน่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 บ้านผมมาอยู่ฝั่งทน แน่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 เพื่อนผมมานอนกลน
อย่าเซ็กตื่นมากินข้าวเร็ว
พวกผมรวยแล้วไม่วันจน แน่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  อยู่เป็น my head ไล่ลาวไล่ลาว baby ดมกาว baby ใส่ช้างดาว อยู่เป็น my head ไล่ลาวไล่ลาว baby ดมกาว baby ใส่ช้างดาว
Ayo Bowser.
ซึงเกซึงเกซึงเกเมียมึงเรียกกู daddy แล้วซึงเกซึงเกซึงเกเพราะว่ากูลีลาดีแล้วซึงเกซึงเกซึงเกซอเขายังเกินลันเตแล้วซึงเกซึงเกซึงเกไม่เชื่อเข้ามาลองดิ
อาจจะเย็ดไม่ร้องแต่ว่าท้องนะจ๊ะถ้ายังไม่พอก็ต้องลองนะคะต้องทำตัวดีเดี๋ยวพี่ไปส่งนะถ้าตัวไม่ดีเดี๋ยวพี่พาไปส่งว่าพาน้องไปทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานนั่งขับไปหกชานั่งนานไปรู้สึกมันขาขาดที่แท้เป็นตะคริวเดี๋ยวกูฟาดด้วยฝ่าบาทโอ้ยอย่ามาเรื่องมากนะมีแต่ชานมไม่มีหรอกชาชาไม่มีหรอกตังเมพี่มีแต่ความฮารสชาติเข้มข้นยิ่งกว่าสตาร์บัคพี่อาจไม่หล่อแต่สาวๆชอบมาทักชอบมาสะกิดเพราะว่าเธออยากจะฟักพี่ไม่อยากคุยเพราะว่าพี่อยากจะพาถ้าน้องรักพี่พี่ก็พร้อมนะที่รักพี่พร้อมแล้วนะที่รักถ้าน้องอยากรักพี่เดี๋ยวพี่จะพาไปที่พักวันหยุดศุกร์เสาร์พาไปทำบุญที่วัดทำดีเพื่อหวังที่จะกินต้องเหม็นและจีซา โอ้ยโอ้โหเธอเจ็บจริง
ซึงเกซึงเกซึงเกเมียมึงเรียกกู daddy แล้วซึงเกซึงเกซึงเกเพราะว่ากูลีลาดีแล้วซึงเกซึงเกซึงเกซอเขายังเกินลันเตแล้วซึงเกซึงเกซึงเกไม่เชื่อเข้ามาลองดิซึงเกซึงเกซึงเกเมียมึงเรียกกู daddy แล้วซึงเกซึงเกซึงเกเพราะว่ากูลีลาดีแล้วซึงเกซึงเกซึงเกซอเขายังเกินลันเตแล้วซึงเกซึงเกซึงเกไม่เชื่อเข้ามาลองดิ